ช่วง Tech for Parents สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการที่จะปิด 3G 4G แล้วก็ Roaming นะคะ ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องการที่จะใช้แบตเตอรี่ให้หมดไปเร็ว เพราะว่า 3G 4G ก็จะกินแบต หรือในกรณีที่เดินทางไปต่างประเทศค่ะ จะได้ไม่เปลือง Data นั่นเองนะคะ มาดูวิธีการทำแบบนี้บน iPhone กันก่อนเลยค่ะ วิธีก็คือเข้าไปที่ Settings หรือว่าการตั้งค่านะคะ เมื่อเข้าไปแล้วค่ะ ก็จะให้ไปเลือกเมนูที่เขียนว่า Cellular จะเห็นว่าเป็นรูปเสาสัญญาณแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ จะมีเมนูต่างๆ ให้เลือกเยอะ อันแรกก็คือ Cellular Data อันนี้จะเป็นการปิด Cellular Data ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น 3G หรือว่า 4G นะคะ ปิดทีเดียวอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลงรายละเอียดมากกว่านั้น คือเลือกปิดเฉพาะ 4G หรือว่าเลือกปิดเฉพาะ 3G เนี่ย ก็กดเข้าไปที่ Voice and Data ค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะ ก็คือ LTE 3G หรือว่า 2G นะคะ อันนี้จะเป็นการเลือกว่าเราจะใช้อะไรยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เลือกอันบน LTE นะคะ นั่นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี 4G เครื่องก็จะเลือกใช้ 4G ก่อนเสมอ ถ้าไม่มี 4G ก็จะย้ายมาใช้ 3G แทนหรือว่า 2G แทนนะคะ แต่หากเรามาเลือกติ๊กถูกที่ 3G ค่ะ เครื่องจะไม่ไปจับสัญญาณ 4G จะใช้สูงสุดเฉพาะแค่ 3G หรือว่า 2G เท่านั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกไปแล้วแต่โจทย์ที่ต้องการเลยค่ะ เราจะเลือกเป็น 3G เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ กลับไปค่ะ ถ้าหากว่าต้องการที่จะปิด Data Roaming ในกรณีที่เดินทางไปต่างประเทศ และไม่ต้องการที่จะให้บิลค่าโทรศัพท์อันแพงมหาศาลส่งมาที่บ้าน ก็แค่กดปุ่มครั้งเดียวค่ะ เปิดปิด Data Roaming ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าเปิดไว้ ถ้าหากว่าปิดจนสีเขียวหายไปก็คือว่าปลอดภัยค่ะ โทรศัพท์เราจะไม่ไปจับสัญญาณที่ต่างประเทศแล้วแน่นอน และนี่ก็คือการปิด 3G 4G แล้วก็ Data Roaming บน iPhone ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบน Android กันบ้างค่ะ สำหรับบนสมาร์ทโฟนระบบ Android นะคะ เราจะมาดูวิธีการปิด Mobile Data แล้วก็การปิด Data Roaming ค่ะ วิธีการมี 2 วิธีนะคะ วิธีแรกคือเป็นทางลัด เราสามารถที่จะลากเมนูจากข้างบนลงมาค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่เมนูที่เป็น shortcut แล้วก็เมนูนี้จะเขียนว่า Mobile Data นะคะ แค่กดทีนึงก็จะเป็นการปิด หรือว่ากดอีกทีนึงก็จะเป็นการเปิด อันนี้จะเป็นการปิด Mobile Data ทั้งหมดโดยรวมเลยนะคะ ส่วนวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราจะเข้าไปที่ Setting โดยตรงเลยนะคะ กดไปที่ Setting ค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกเมนูที่เป็นเมนูควบคุมเกี่ยวกับการใช้ Data นะคะ เมื่อกดเข้าไปที่ More Networks ค่ะ ก็จะมี Mobile Network นะคะให้เราเลือก คุณพ่อคุณแม่กดเข้าไปนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเปิดปิด Mobile Data จากตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู Data Roaming นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เปิดปิด Mobile Data แล้ว ข้างล่างก็จะเป็น Data Roaming ซึ่งเช่นเดียวกันค่ะ จะติ๊กถูกเพื่อเป็นการใช้ Data Roaming เวลาไปต่างประเทศ หรือว่าจะติ๊กออกก็ได้เหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือวิธีการที่จะเปิดปิด Mobile Data แล้วก็ Data Roaming บนโทรศัพท์ระบบ Android ค่ะ